พ่ออยากจะเสนอให้บรรดานักการศึกษา เพิ่มเนื้อหาใหม่ในการสอนของพวกเขา ความเป็นพี่น้องกัน การศึกษาคือการแสดงความรักที่ส่องทางให้เราฟื้นความรู้สึกความเป็นพี่น้องกัน ดังนั้นเราจะไม่เพิกเฉยต่อผู้ที่เปราะบางที่สุด บรรดานักการศึกษาเป็นสักขีพยานที่ไม่เพียงให้ความรู้ด้านจิตใจเท่านั้น แต่ยังให้ความเชื่อมั่นและคำมั่นสัญญาต่อชีวิตอีกด้วย พวกเขารู้วิธีจัดการกับสามภาษาได้ดี ภาษาของหัวสมอง ภาษาของหัวใจ และภาษาของมือ ทั้งหมดนี้สอดคล้องกัน และด้วยเหตุนี้คือความปิติยินดีในการสื่อสาร และพวกเขาจะได้รับการเอาใจใส่มากขึ้น และจะกลายเป็นผู้สร้างชุมชนทำไม เพราะพวกเขากำลังหว่านประจักษ์พยานนี้ ให้เราภาวนาเพื่อให้บรรดานักการศึกษาเป็นพยานที่น่าเชื่อถือ สอนความเป็นพี่น้องกันมากกว่าการแข่งขันกัน และเหนือสิ่งอื่นใดให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้ที่อายุน้อยที่สุดและเปราะบางที่สุด